ใจนะ
ครับ 80,000 สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ก็อยู่ช่องบ่าวนา channel มื้อนี้บ่าวนาสิไปขายของเก่าเนาะ เป็นพวกลังเนาะพี่น้อง เป็นลังจังซี่เนาะ เพราะว่าเฮาสิไปเบิ่งว่าถ้าเฮาขายเบิดนี่เป็นเงินลาวสิเท่าใดเนาะ สิได้หลายปานใด และถ้าเป็นเงินไทยสิได้จักบาทเนาะ หลายเติบเด้พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปขนใส่รถตัวนี้เนาะ รถเบนซ์ข่อยเนาะ เป็นรถเบนซ์ข่อยเนาะ สิไปเข็นใส่รถ แล้วก็เฮาสิไปขายว่าสิได้เงินเป็นเงินลาวจักกีบ และเป็นเงินไทยเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเฮาไปขนใส่เลยเนาะ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่ บ่ฮู้ว่ามันสิได้เท่าใดนะพี่น้องเนาะ คือสิได้หลายอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าตอนนั้นบ่าวนาไปขายโลละ 7 บาทเนาะ กล่องกระดาษ แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าโลเท่าใดเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ สิไปขายกันเลยนะพี่น้องเนาะ ไป ทางรถไฟนะพี่น้องเนาะ นี่รถไฟเนาะ บ่แม่นรถไฟขบวนสุดท้ายเด้อ ไป มื้อนี้บ่าวนามาแต่กล่องเนาะ มีแต่กล่องทั้งนั้นเนาะ บ่ค่อยมีเนาะ บ่อนขายก็ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้อง ฮ้อนแดด นี่ แดดก็ฮ้อน บ่ฮู้ว่าเบิดนี่สิได้เท่าใดเนาะ คือสิได้หลายเติบอยู่เนาะ ได้ยินเขาว่าตอนนี้มันเป็นโลละ 5 บาทเลยเนาะ ตอนบ่าวนาไปขายตอนประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้ว โลละ 7 บาทเนาะ แต่ว่ามันลงแล้วเนาะ ไป ฮ้อนแฮงนะพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้วแหละ เห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างหน้าพู้น ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้แล้ว แดดฮ้อนแฮงเนาะ ฮอดแล้วพี่น้อง ลอยพี่น้อง ขายเบิดละ ขาย
อันนี้เขียนใหม่เลยนะ เพราะว่ามันไม่ ปากกาเขียนไม่ออก 200 กับ 6 บาท
มันลงเยอะอยู่นะ
โอ้โห จาก 7 บาท 200 เท่าไหร่นะ 200
206 บาทครับ
เออ คุยไม่ได้เลย ลืมเลย ใจนะ
ครับ
เออ วันนี้เพิ่งจะเห็นเธอเนี่ย ตั้งแต่เช้าไม่มา
เรียบร้อยพี่น้อง 206 บาท
ใส่เสื้อตัวนี้แล้วมันไม่เห็นเธอ สวย สวย นะ ขอบใจนะเธอ
ครับ
มาพรุ่งนี้ได้นะ
ครับผม
บ่าย 3 เสร็จ 4 โมง
ครับ นี่เป็นบ่อนขายของเก่านะ เป็นบ่อนที่ประจำบ่าวนา เป็นบ่อนประจำบ่าวนามาขายเนาะ เป็นลูกค้าประจำเขาเลยนะ เวลาบ่าวนาเก็บของได้หลาย เก็บกล่องได้หลายเนาะ บ่าวนาก็จะเอามาขายเนาะ มาขาย บ่าวนาก็จะเอามาขายอยู่เนาะ นานๆ ทีจะได้เก็บกล่องได้หลายเนาะ ก็คือแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งซี้นะ มื้อนี้บ่าวนารีบมาเลย บ่าวนาต้องญาดเวลาเนาะ เพื่อมาขายของเก่า เพราะบ่ซั้นบ่มีเวลามาขายเนาะ ต้องรีบนะ ฮ้อนแฮงพี่น้อง แดดก็แดดนะ ทั้งหมดเนาะ บ่าวนาขายของเก่าได้ไป 206 บาทเนาะ เฮาสิไปไล่ว่าเป็นเงินลาวเท่าใดเนาะ เป็นเงินลาวเท่าใด เป็นเงินไทยเท่าใดเนาะ มันสิได้หลายปานใดเนาะ มันสิได้หลายกว่างวดที่แล้วบ่ เบิ่งกันเนาะ โอเคนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาไล่เป็นเงินลาวเนาะ เงินไทยนี่ 206 บาทเนาะ เดี๋ยวมาเป็นอัตราแลกเปลี่ยนในตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะ อัตราแลกเปลี่ยนในตอนนี้เนาะ เป็นเงินลาวเท่าใดเนาะ 206 บาท เป็นเงินลาว นี่พี่น้อง 86,000 หรือว่า 86,466.03 กีบเนาะ พี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้เลยเนาะ ก็คือในตอนนี้เนาะ นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนในตอนนี้เนาะ บ่าวนาเว้าในตอนนี้เนาะ นี่ ของไทยได้ เป็นเงินบาทนี่ได้ 206 บาท แล้วก็เงินลาวนี่ 86,466.3 กีบ ก็คือ 86,000 นั่นแหละ 86,000 กีบนั่นแหละพี่น้องเนาะ มักผู้ใดฮักในคอนเทนต์บ่าวนาแบบนี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ่าวนา channel นี่เด้อ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย